อ่ะ เอ็กเพนชั่นวาล์ว ของแอร์รถยนต์ เดี๋ยวเรามาถอดชิ้นส่วนกัน ฝั่งนี้ ไอ้ ต่อยัง evaporator อันนี้ด้านเข้าอันนี้ด้านออก อันนี้ด้านเข้า เข้าของ เอ็กเพ็นชั่นวาล์ว อันนี้มาจากไอ้ receiver ตัวนี้ด้านออกจาก evaporator นี่นะ อันนี้เมื่อเทียบตัว เอ็กเพ็นชั่นวาล์ว นี้คือเข้าตรงนี้ อ่า พลิกมาด้านข้างออกตรงนี้อ่าไปยัง evaporator ออกจาก evaporator มาด้านนี้ อ่าแล้วออก จาก เอ็กเพ็นชั่นวาล์ว ด้านนี้ไปยัง compressor ชุดนี้เป็นกระป๋องบรรจุสารความเย็น อยู่ชุดแผ่นไดแฟรม ตัวด้านในเนี่ยเป็นก้านก้านส่ง ข้างในนี้ก็จะมี ลิ้นชุดสปริงชุดครอบกับสปริง มี ไอสกรูปรับตัวนี้เต็มเป็นหกเหลี่ยมนะเลยมัน มันรูดไปหรือผ่าออกมาแบบนี้ โอเคเราไปดูข้างในกัน สกรูตัวนี้ไอ้ นะ ปรับได้นะครับ ปรับเพิ่มความแข็งของสปริงแต่ส่วนมากจะไม่ทำนะเขาปรับไปจากโรงงานละ เจอสปริง เจอวาล์ว ตัวนี้ ตัวนี้จะมีโอลิงซ่อนอยู่ตัวดำๆนะ นี่ก้านก้านส่ง ออกทางด้านนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ารูรูตรงนี้รูข้างในที่เราเห็น ไอ้ ท้ายมันอะ จะเล็ก ซึ่งรูพวกนี้รูก้านเนี้ยมันจะทะลุถึงกัน เดี๋ยวเราไปถอดตัว ไดอะแฟรมเนี่ย ชุดไฟไอ้ไดอะแฟรมออก อ่าทีนี้เดี๋ยวเราถอด ชุดแผ่นไดอะแฟรมหรือว่าเปาะสารความเย็นนะ เกลียวเป็นเกลียวนะครับ อ่า มีตัว แผ่นดันอยู่ มีหัวลิง มีก้านส่ง ก้านไอกระทุง อ่ะ เดี๋ยวเราไป แกะชิ้นกันต่อ นะ โผล่มา ด้าน ตัวเสื้อมันก็ ก็มีแค่นี้ อ่ะในตัวชุดแผ่นไดแฟรม แผ่นไดแฟรมจะอยู่อยู่ด้านในเนี่ยครับ อ่าโดยที่ด้านบนเนี่ยจะบรรจุสารความเย็นอยู่ตรงเนี้ย ก็ทำเป็นหมุดจ้ำไว้ คือเติมสารความเย็นแล้วอัดไว้ อัดแล้วตัวนี้ ตัวนี้ลักษณะเป็นแบบใหม่ เป็นบาร์เป็นแหวนนะฮะรอง รองรับแผ่นไดอะแฟรมแล้วก็ต่อกับก้าน การส่งตัวนี้ ในการปิดเปิด ไอ้ ลิ้น ทำต่อด้านในคือต่อ ซึ่งการทำงานเดี๋ยวเราจะ ไป อธิบายดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไปตรงนี้สำหรับชุดนี้ก็เดี๋ยว ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะพาให้ดูทีหนึ่ง นี่ นี่ก็มีแค่นี้ สำหรับ ชิ้นส่วนที่เรา แกะออกมาง่ายๆของ เอ็กเพ็นชั่น วาล์ว แบบกล่องหรือแบบไอ้บางครั้งก็เรียกว่าแบบเข็มก็ได้ หรือจะเจอในรถที่ใช้น้ำยาเริ่มใหม่ขึ้นไปฮะส่วนมากจะเป็น หนึ่งสามสี่ เอ ขึ้นไปละ